ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ วันนี้กับพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับ ทาง หนองบัวลำภูโนนสังหนองบัวลำภูเขื่อนอุบลรัตน์ หนองบัวลำภูขอนแก่น นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ หนองบัวลำภูโนนสังการะยะทางกับประมาณจัก สี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับสี่สิบสี่กิโลเมตร ฮอดเขื่อนอุบลรัตน์ประมาณจักหกสิบ ครับ หกสิบฮอดขอนแก่นก็ประมาณจักร้อย ครับ จักร้อยจักร้อยสิบประมาณนี้นะครับ ช่วงจากหนองบัวลำภูไปโนนสังนี่ก็ จากแยกบ้านวังเมิน จากแยกว่าบ้านวังเมินมานี่ก็ มีการปรับปรุงนะครับปรับปรุงพื้นผิวจราจร นะครับ ยาวมาเลยพี่น้องเนี่ย ฮอดบ้านขามฮอดบ้านใดเนี่ย แม่นเบิดนะครับ เนี่ย ปรับปรุงมาแต่พุ่นล่ะช่วงสงกรานต์พี่น้องจนเท่าเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ ไปหน้ามาหลังอยู่บ่แล้วง่ายดอก นะครับเดี๋ยวเบิ่ง เบิดปีหกแปดนี่จักสิแล้วบ่แล้ว ยิ่งเข้าหน้าฝนนี่แฮ่งเฮ็ดยากเด้พี่น้องเอ้ย เข้าหน้าฝนนี่เฮ็ดยาก ก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าบ่ใครได้รดน้ำคันเข้าหน้าฝน แต่ก็น้ำหลายแท้ๆมันก็เฮ็ดยาก
หมดแล้วเด้อนั่นน่ะ
บ่ได้ติ
นั่นดิ
แสดงมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ
เออ
หดอยู่ก็หดส่ำนั่นล่ะเห็นบ่หดข้างลงข้างรถส่ำนั่นล่ะบ่หดแรงบ่หดหลายเนาะ
อ่าคนน่ะคน อืม
พอ
ยาวมันก็ถึงหมด
สะๆนี่ ยาวไปพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ด
คิดจักหน่อยเนี่ยเอา
คิดว่าได้ย้านรถเปื้อน นี่ก็ บ้านขามตินี่ บ้านขาม ธาตุหารเทา ในหมู่บ้านก็ ยังบ่ทันเฮ็ดอยู่ช่วงนี้ ครับเริ่มหมู่บ้านไปพุ่นละหม้องนึงที่เขาเฮ็ดกัน
ต้นแคเขาเจ้าตัดมันคือบ่ตายไปอยู่เรือนตัดปุ๊บตายปั๊บ บ่เข้าใจ
จะตัดเบิดสุงา
เขาเจ้าตัดหมดนี่เป็นตอต่ำๆเลย เพียงหัวนี่โป่งขึ้นมาแตกทั้งข้างหมด แต่ว่าอยู่บ้านมีด้วงนั่นล่ะ ด้วงตอหัก
เนี่ยลำพะเนียง เบิ่งน้ำหลายว่าลำพะเนียง ห้วยพะเนียงบ่มันลำซ้ำห้วย
ห้วยพะเนียง
เอิ้นห้วยนะครับบ่ทันได้เป็นถึงลำนะ มันบ่ใหญ่ คันน้ำพองก็เอิ้นลำน้ำพอง ลำน้ำพองลำน้ำชี นะครับบ่ทันได้เป็นแม่น้ำนะครับบ่ใหญ่ อันนี้ห้วยห้วย
โอ้มาท่มมันอาทิตย์มาท่มตลาดนัด
แม่น้ำมูลแม่น้ำโขง นี่มันลำน้ำมูลซ้ำนะ แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงจะเป็นแม่น้ำ ช่วงนี้เป็นซีเรียนพี่น้อง ช่วงนี้ มี เกิดสะพานลอย โรงเรียนบ้านขามวิทยานะครับ ดีคูเลยเปล่า เป็นยังไงเอ้า มุ้ยไผย่อมไผเลยที่สองคันเนี่ย ฮะ
ได้เลยนะ
ไม่ยอมเลย โอ้เหียบทั้งสอง เอาปัดตัวเล็งตัวเล็งเลย ตั้งแต่ชิดซ้ายซะเอาชิดซ้ายบ่ บ่ชิดสิออกซ้ายนี่ บ่ชิดด้วย เนี่ยรถบรรทุกนะครับ มาจากของแลนได้แลนดีเด้อนะ มีซีเรียนกุดแซ่ขวาอย่างเดียว แซงกันไปแล้วครับว่าย่อมชิดซ้ายเอา
ขายแต่ บัวมัน หมากว่า ขายหมากขาย
นี่คือเส้นทาง หนองบัวลำภูโนนสังพี่น้องหนองบัวลำภูโนนสังมันจะเป็นซีเลนอยู่เป็นช่วงๆนะครับซีเลนเป็นช่วง บ่ได้ซีเลนตลอด ช่วงนี้ก็ช่วงบันดอนหน้าดี นะบันดอนหน้าดี ดอนนาดี มีที่มาที่ไปนะครับดอนนาดี มันเป็นดอนหรือเป็นหน้า เป็นหน้าดีนะครับก็จะเลย ตั้งชื่อบันดอนหน้าดี ปกติทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่ถ้าเป็นยามเช้ายามแลงพี่น้อง ยิ่งแล้วยามคืนเนาะ ยามคืนก็ยามเช้าแต่เช้า เส้นนี้เป็นเส้นที่รถบรรทุกนะครับรถบรรทุกแล่นหลายที่สุดนะครับส่วนมากเป็นบรรทุกหิน บรรทุก เสาปูน แล่นเส้นเสาเข็ม แล่นเส้น หินถูกทรายแล่นเส้นนี้ก็ทั้งนั้นนะครับ ความนู้นมีแต่สั่ง นะครับผมมีแต่สั่ง ถ้ากันเมื่อใดเจอตะสั่งว่าอยู่แถวก่อนขึ้นผู้แอนกับหนาว นะครับหาย ก็หนักเว้ย คนหกเฟี้ยงไง
คือขนาดไงแต่พอเอ้ย
ตลาดบ้านน้ำเฟี้ยงบ่เฮ็ดหลายไปจังซี่ มีบ่
เนี่ยแฟนก็เลยอยู่บ่มี
หึ เตี้ย บ่มีเตี้ย
บ่มีเขาจะว่างของกัน รัฐบาลเนาะ เดี๋ยวไปมีแต่หน่อไม้ต้มกับข้าวแกง
คือตาดี
มีสองเจ้าอยู่ใกล้ๆนี่เนาะนั่นเป็นไทย ขายดีได้สี่ตา
ข้างหน้าเฮาก็บ้านกุดดูตลาดบ้านกุดดูเนาะแต่เก่าเนาะ ตลาด เฮ็ดหลาย
เฮ็ดหลายคนไปตลาด โนนสัง ว่าตลาดโนนสัง
ตลาดบ้านดอนดู เก็บเห็ดมาทั้งคู่ลงมานี่ ครับถือว่าทางดีอยู่พี่น้อง ฮอดภูเก่าแล้วนะครับฮอดภูเก่าแล้ว ถ้าหนาวเนี่ยภูเก่า เลยว่าน้ำเปียงมากไปบ้าน กุดูนี่นะครับ เพราะส่วนเนื้อภูเก่าแล้วนี่ เทศบาลไหนว่าโคตร บ้านนาหมักเฟียง วานศาลากลางจังหวัด
มนัสนัน มนัสนัน สี่พันรองเรื่องน้ำอยู่ใส่ ถูกต้อง
แข่งกันขายถึกๆแล้วเฮ็ดพากันเฮ็ดมีคุณภาพ
คุณภาพส่ำใดบุ
บ่
คุณภาพส่ำใดบุ
ปัญหามันนั่นน่ะ ขวดมันเป็นขวดได้มาตรฐานบ่ นี่ก็เฮ็ดถนนอีกแล้วพี่น้อง โอ้เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แต่ถนนหนทาง ปรับปรุงกันคักแล้ว ถนนหนทางแต่นี่ก็ได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ